ย้อนปมฝังใจเอ้ ชุติมา เคยโดนอดีตแฟนฟร้อง ศุภกิจไล่ลงจากรถต้องตามหา สาม ชั่วโมง จากกรณีฟร้อง ศุภกิจอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นนักแสดง อดีตดาราหนุ่มวัยรุ่น ยี่สิบห้า ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับเอ้ ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืน และนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้ว จนทำให้ชื่อของตนเองถูกแบล็คลิสต์ ล่าสุด เอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่ม พร้อมกับคุณแม่ได้มาออกรายการโหนกระแส หลังแฟนเด็กออกมาแฉเอ้ ชุติมา ใช้ชื่อซื้อบ้านและรถ และไม่ยอมจ่าย จนโดนยึดติดแบล็คลิสต์ และสวนกันเดือดกลางรายการ กลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล ทั้งนี้ครั้งหนึ่ง เอ้ ชุติมาเคยได้ควงอดีตแฟนหนุ่มฟร้อง ศุภกิจ ออกมาเปิดใจในรายการเสือสิงห์กระทิงแซบ เรื่องราวความรักต่างวัย สามสิบเอ็ด ปี พิสูจน์รักแท้ เกือบ ห้า ปีที่หลายคนมองว่าไม่รอด ซึ่งทางฟร้องเคยเผยถึงเรื่องเกือบถอดใจไม่ไปต่อ เพราะถูกมองว่าเป็นแมงดาเกาะผู้หญิงกิน นอกจากนี้ฟร้องยังเล่าอีกว่าเอชอบบ่น บ่นตั้งแต่ขึ้นรถ ขับรถออกจากคอนโดไปทำงาน ซึ่งทางเอเผยว่าพูดจาทะเลาะกัน เขาก็ไล่เราลงรถตอนตีหนึ่ง ฝนตก เดินลงไปแบบใน เอ็ม วี เลย สุดท้ายเขาก็มาตามหาเราสามชั่วโมง แต่เอกลับไปที่คอนโดตั้งนานแล้ว ให้ฟร้องตามหาไป